เกิดเรื่องแล้วค่ะทุกท่านค่ะหลังจากที่มีประเด็นนะคะดราม่าออกมาว่าทำไมเครื่องบินสิงคโปร์ไม่ลงจอดที่สนามบินต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านโดยที่ไม่ใช่ไทยหรือว่าโดยที่ไม่มาลงสนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ยังมีข้อสงสัยจากอาเซียนด้วยค่ะว่าทำไมถึงไม่ลงในประเทศรอบข้างลาวพม่ากัมพูชาหรือว่าเวียดนามนะคะทุกคนค่ะแต่ทำไมเลือกมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทยอันนี้คือเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องเลยค่ะแต่หากรู้ไหมคะว่าในประเทศรอบข้างนี้มีสี่ประเทศเนาะที่อยู่ติดกับไทยแล้วก็มีสนามบินที่ใกล้เคียงที่ อ่า เครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์สามารถที่จะลงจอดได้โดยที่ไม่ต้องมาถึงไทยก็เป็นประเด็นที่คนตั้งคำถามว่าอาจจะไม่ทำให้เกิดเหตุโน่นนี่นั่นมีผู้เสียชีวิตหากรู้หรือไม่คะว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะบนเครื่องบินเป็นโรคหัวใจ ไม่ใช่อาเซียนหรอกค่ะที่ตั้งคำถามว่าทำไมเครื่องบิน ตกหลุมอากาศแต่ไม่เลือกที่จะจอดประเทศลาวพม่ากัมพูชาและก็อ่ะเวียดนามค่ะพูดง่ายๆเลยค่ะขนาดคนไข้เนี่ย เป็นไข้เฉยๆนะคะพาลูกไปฉีดยาสักยาที่ลาวแต่สุดท้ายได้รับอาการหนักกว่าเดิมพยายาม ปิ่นปัวรักษาแล้วในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนแต่สุดท้ายอาการไม่ดีขึ้นยังต้องมาหาหมอที่ไทยหรือว่าบางคนที่คิดได้ค่ะแค่อาการเจ็บไข้ได้ป่วยยังต้องมาหาหมอที่ไทยเลยแล้วจะให้เครื่องบิน ผู้โดยสารที่มี ชีวิตมากกว่าหลายร้อยคนต้องไปลงจอดในประเทศเพื่อนบ้านแบบนั้นหรอคะเป็นคำถามที่ไม่ใช่อาเซียนตั้งคำถามค่ะแต่มีบางคนที่ ไม่หวังดีตั้งคำถามค่ะคิดง่ายๆเลยคนลาวคนเขมรคนพม่าเจ็บไข้ได้ป่วยยังต้องมารักษาที่ไทยเลยไม่ควรเพ้อเจ้อแล้วมาตั้งคำถามแบบนี้นะคะ โอ้โหทุกคนคะฟังแล้วเจ็บมากๆเลยหากรู้ไหมคะว่าในประเทศรอบข้างนี้มีสี่ประเทศเนาะที่อยู่ติดกับไทยแล้วก็มีสนามบินที่ใกล้เคียงที่ อ่า เครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์สามารถที่จะลงจอดได้โดยที่ไม่ต้องมาถึงไทยก็เป็นประเด็นที่คนตั้งคำถามว่าอาจจะไม่ทำให้เกิดเหตุโน่นนี่นั่นมีผู้เสียชีวิตหากรู้หรือไม่คะว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะบนเครื่องบินเป็นโรคหัวใจนะคะแล้วก็มีโรคซึมอ่าโรค ในร่างกายของเขาก็เยอะอยู่พอสมควรและที่สำคัญค่ะ เสียชีวิตตั้งแต่ที่อยู่บนเครื่องบินนู่นตั้งแต่ที่เกิดเหตุมีภาวะหัวใจที่อ่ะล้มเหลวมีภาวะหัวใจเสียเสียพันหรือว่าพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นโรคหัวใจค่ะทุกคนเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ นี่คือประเด็นนะคะแต่ทุกท่านค่ะคนลาวบอกว่า เราไม่ต้องอยากให้เขามาลงจอดที่ลาวหรอกค่ะเพราะว่าขนาดว่าลาวเองแท้ๆเนี่ยเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่แค่ลูกมีอาการไข้เรายังต้องไปพึ่งพาอาศัยโรงพยาบาลที่ไทยเลยค่ะแล้วจะให้เครื่องบิน ลงมาจอดที่ลาวได้ยังไงโดยเฉพาะเครื่องบินที่มีผู้โดยสารตั้งหลายร้อยคนขนาดนั้นคุณลองนึกภาพเอาสิคะว่าเราจะรับมือได้ไหมอย่าไปตั้งคำถามแบบนั้นเลยอายอาเซียนในนามที่เราก็เป็นหนึ่งในอาเซียนเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นคำพูดของคนลาวบางคนนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้าทุกท่านค่ะวันนี้น้องแพรวาจะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า ปัจจุบันนี้นะคะ อ่ะโรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอในลาวนะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ย อ่า รู้สึกแบบไม่พอใจอย่างมากแล้วก็รู้สึกแบบว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกในลาวนะคะคือมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงค่ะเขาบอกว่า ลูกของเขาเนี่ยอายุสองปีนะคะเขาก็เป็นไข้และทีนี้ก็เลยพาลูกไปสักยาก็คือไปฉีดยาแต่ทีนี้คือคุณหมอฉีดยารุนแรงเกินไป ทำให้น้องอ่ะ เจ็บขาแล้วก็อาป่วยเดินไม่ได้จนกระทั่งน้องเนี่ยต้องไปอ่ะ หาหมอมาแล้วในระยะเวลาที่สามเดือนยังอาการไม่ดีขึ้นค่ะบอกว่าการสักยาเป็นพื้นฐานของการเรียนแพทย์ไม่ใช่หรอหรือว่าเขาคิดไปเองลูกของเขานะคะไข้ไม่ลดเลยอ่าเขาพยายามที่จะพาลูกไปเขาพาลูกไปหาหมอวันเสาร์อ่าตอนสายๆนะคะพนักงานแพทย์หมอแทบจะไม่มีเลยพอไปถึงโรงพยาบาลนะคะเขาก็จะพยายามทำเรื่องเดินเอกสารอะไรต่างๆแต่สุดท้ายปรากฏว่าในตู้เคาน์เตอร์นะทุกคนในหน้าเคาน์เตอร์ไม่มีหมอหรือว่าพยาบาลผู้เกี่ยวข้องมีแต่ หมอพยาบาลให้จ่ายเงินอย่างเดียวโดยที่เขาก็ไม่ได้ทำเอกสารอะไรต่างๆนานานะคะทุกคน แล้วก็เอายามาพอจ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาก็เอายาเอาเข็มฉีดยามาฉีดยาฉีดยาอ่ะใส่หน้าอ่ะใส่หน้าขาของลูกเขากายหัวเข่ามา สอง สองข้อมือนะคะทุกคนเขาฉีดยาไวมาก ปล่อยยาอย่างแรงจนอ่ะ ต้องถาม คืนกลับไปว่าเขาถามหมอคืนกลับไปว่าต้องฉีดยาแรงขนาดนี้เลยเหรอนะคะทุกคนค่ะ สรุปแล้วคือหมอก็ตอบไปว่า เด็กน้อยร้องไห้ก็เลยต้องฉีดแรงเฮ้ยทุกคนค่ะเด็กอายุแค่สองปีอะถ้ามันไม่เจ็บมันจะร้องไห้หรอบ้าหรือเปล่าคะน่าสงสารมากนะคะเหตุการณ์นี้เนาะ แล้วก็หนักกว่านั้นก็คือลูกของเขาต้องมาเจ็บมาทรมานเพราะว่าแค่สักยาแก้ไข้เจ็บแล้วเจ็บอีก เพราะว่าคือเราต้องไปหาหมอในเวลาที่ต่อมาซ้ำๆไข้ไม่ลดแล้วอาการขาบวมนะทุกคนค่ะ เนี่ยเจ็บแล้วเจ็บอีก อันนี้คือรักษาขาอยู่ประมาณ สามเดือนแล้วไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยแผลใหญ่ขึ้นโอ้โห แผลใหญ่ขึ้น กว่าเดิมอีกเจาะมาแล้วสองครั้งเจาะขาออกนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นหนองมันเป็นแผลเนาะ ก็ยังไม่หมด โอ้โห หมอเพอพาเนก เด็กน้อย ทุกๆคนค่ะเอาจริงๆเลยว่าหมอที่ฉีดยาให้น้องเนี่ยไม่ใช่เด็กๆแล้วนะไม่ใช่หมอฝึกหัดแต่ว่าอายุประมาณ สี่สิบปีแล้วค่ะสี่สิบปีแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องฉีดยาหรือว่าในเรื่องสักยาเลยเหรอ เป็นหยังต้อง อ่ะผิดพลาดในเด็กอายุแค่สองปีเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาก็โทษตัวเองนะโทษตัวเองที่เขาเอาผิด หมอไม่ได้หรือว่าคนที่สักยาฉีดยาให้เขาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งเอกสารในเรื่องเอกสารต่างๆคือเขาพูดง่ายคือเขาไม่ได้กรอกเอกสารเพราะว่าเหตุผลที่เขาไม่ได้กรอกเอกสารเพราะว่าเขา ไปแผนกกรอกเอกสารแล้วไม่มีพนักงานแพทย์หมอ แม้แต่คนเดียวที่จะให้เรากรอกเอกสารมีแต่หน้าเคาน์เตอร์ที่ให้เราไปจ่ายเงินอย่างเดียว อันนี้คือเกิดเหตุอยู่ที่อ่ะนครหลวงนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์และก็ความคิดเห็นของคนนะคะโรงพยาบาลเนี่ยคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า เขาก็คือเจอเคสแบบนี้เหมือนกันแล้วน้องเนี่ยก็คืออ่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเหมือนกันทุกคนมีไข้แล้วก็ไปฉีดยาแต่เขารู้หรือไม่คะว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเขาหอบลูกมาที่ฝั่งไทยเลยเขาบอกว่าเนี่ยเช็คอินนะคะโรงพยาบาลบึงกาฬนะคะอัปเดตสถานการณ์ สถานการณ์นะคะ อัปเดตสถานการณ์ ดี มากๆนะคะขอขอบใจสำหรับคำแนะนำทุกคนตอนนี้ ลูกของแม่ได้มาปิ่นปัวอยู่ไทยสาเหตุ เพราะว่าเกิดจากการฉีดยา ในโรงพยาบาลในคลินิกแห่งหนึ่งอยู่ในลาว แล้วสุดท้ายก็มีอาการขาบวมขาไข่เพราะว่าฉีดทั้งสองข้างเลยทุกคนนี่เห็นภาพได้ชัดเจนเลย แล้วก็อักเสบมากก็เลยฟังคำแนะนำ จากหลายๆคนว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราต้องมาโรงพยาบาลที่ฝั่งไทยเลยไม่อย่างนั้นคุณรักษาไปเถอะอย่างมีเคสต่างๆที่ออกมาแล้วว่ารักษาเป็นเวลาสามเดือนสองเดือนยังไม่หายบางคนคอมเมนต์บอกว่าเราอย่าไปเสียดายเงินนะคะ อ่ะบางทีก็เหนื่อยมากนะคะ พาไปนอน สามถึงสี่ วัน แล้วแต่ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลยบริการดีเกินไปดีจน อ่ะ คนไข้ไม่อยากออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าอ่า อาการไม่ดีขึ้นไงคะก็เลยไม่สามารถที่จะออกได้เขาก็เลยแนะนำให้บอกว่าไปฝั่งไทยเถอะ อาการแบบนี้เอาไปไทยเลย เอาไปไทยเลยอย่ารอช้าเพราะว่ารอช้าก็ไม่มีอาการหายค่ะบอกว่า หนึ่งเขาบอกว่าสักยาไวสักยาก็คือฉีดยานะคะ ปล่อยยาไวและสักแรงเวลาถอดเข็ม และมีเลือดออก ลูกข่อยหนึ่งปีห้าเดือนสักยาผิดพลาดจนเป็นผีเป็นผีก็คือเป็นตุ่มเป็นหนองใหญ่ๆเนี่ยขานะคะ ได้ผ่าตัดเจาะสองครั้งแล้วและปิ่นปัวมาสามเดือนแล้วสามเดือนปลาย สุดท้ายไม่ดีขึ้นจนต้องตัดสินใจเก็บ ตรงต้องจนต้องตัดสินใจตัดสินใจ ประจำโรงหมอไทยจนดีนะทุกคนโอ้โหตัดสินใจพาลูกมาประจำการที่ โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอในฝั่งไทยจนดี โรงหมอบริษัท ให้เป็นโรงหมอดังๆเอกชนอยู่ไทยมีเยอะแยะที่เขาบริการดีและรักษาดีคนลาวเราอย่าเสียดายเงินเลยเพราะว่าลูกอ่ะเราหาได้แค่คนเดียวแต่เงินน่ะเราสามารถที่จะหาได้อีกเชื่อเถอะค่ะทุกคนค่ะว่าข้ามไปไทยยังไงก็ไม่มีวันที่จะ ปล่อยให้ลูกคนเป็นแบบนี้นะคะนี่เขาบอกว่า ถ้าอยู่ไทยแมนหนึ่งปีขึ้นไปเขาจะสักยาหรือว่าฉีดยาที่แขนแล้วขอให้น้องหายไวๆนะคะทุกคนทุกท่านคะคิดดูว่าเรื่องราวแบบนี้แล้วยังมีคนมาตั้งประทุตั้งคำถามว่าอ่ะทำไมเครื่องบินอ่ะสิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่ลงไปจอดในประเทศเพื่อนบ้านคะทำไมถึงต้องเลือกมาที่ไทยค่ะคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่ คนไม่มีการศึกษายังคิดได้เลยเด็กอนุบาลพูดง่ายๆยังคิดได้เลยนะคะกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วเราจะมาฟังคอมเมนต์ที่บอกว่าอ่ะอาเซียนตั้งข้อสงสัยทำไมสิงคโปร์แอร์ไลน์ถึงเลือก ไทยเป็นที่จอดฉุกเฉินทั้งๆที่ประเทศเพื่อนบ้านมีเยอะแยะ ทุกคนค่ะเอาพูดง่ายๆเลยผู้ชีผู้ที่เสียชีวิตอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะเสียชีวิตเพราะหัวใจวายตั้งแต่ที่อยู่บนเครื่องบินแล้วค่ะเสียชีวิตเพราะหัวใจวายเวลาที่เครื่องบินมันกระทบกระทานเนี่ยมันจะลงแรงมากแพรวาก็เคยครั้งหนึ่งขนาดมันไม่ได้กระทบกระทานนะแค่เครื่องบินมันขึ้นแล้วเครื่องบินมันจะลงจอดเนี่ยคือมันลงแบบแรงมากแรงจนแบบโอ้โหแพรวาตกใจเอาพูดง่ายๆเลยประสบการณ์ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกตกใจมากๆนะคะทุกคนนะ เขาบอกว่านักบินสิงคโปร์เขาฉลาดเขารู้ว่าใครอ่ามีศักยภาพในการเตรียมความพร้อมนะคะอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ แล้วก็บอกว่า อันนี้คือง่ายๆเลยคนลาวคนเขมรคนพม่าเจ็บป่วยยังต้องมารักษาที่ไทยเลยค่ะไม่ควรเพ้อเจ้อมากกว่า นี้นะคะคิดว่าตัวเองสำคัญสามารถขนาดไหนเชียวอันนี้คือรู้ได้ชัดเจนเลยนะคะทุกคนค่ะโอเคนะคะคลิปนี้พี่นี่นะคะรับชมรับฟังแล้วนะคะมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะผิดพลาดประการไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ